ร่วมพูดคุยเช็คสเปคของพวกเธอว่าคุณจะตรงใจกับเธอหรือเปล่า ในช่วงร่วม Talk กับเธอ
ทำยังไงถึงจะพิชิตใจเราได้
ครับ
ผู้ชายแบบไหน
เรื่องนิสัยเหรอหนูก็ชอบผู้ชายเอาใจใส่นะส่วนใหญ่ก็แบบเดี๋ยวนี้ก็จะแบบแป๊บเดียวอะนึกออกปะ
เอาใส่ใจไงปกติอ่ะ
ผมว่าผู้หญิงทุกคนนะชอบผู้ชายที่เขาเรียกว่ามันเป็นสเปคผู้หญิงชอบแหละ
ใช่
เสมอต้นเสมอปลายอะไรอย่างเงี้ย
เอาใช่เอาใจใส่ดูแลเราอะไรเงี้ยก็คงจะหา
แต่ถ้าไม่เจ้าชู้นี่หาไม่ได้แล้วใช่ปะ
จะเฮ้ยมีสิ
นี่
มีสิเฮ้ยมีสิกุ๊ก
ฮะ
ถามกุ๊ก
จริง
พี่เนี่ยไม่เคยเลยไม่เคยชมใครออกรายการหอนสาเลย
สักเทปเดียว
จริงๆไม่มี
ไม่
สักเทปพี่นี่จริงใจสุดๆแล้ว
มี แต่ทุกเทปเลย
เฮ้ยจริงๆมันก็อาจจะมีอยู่บ้างปัญญาอ่อนด้วย
อ่ะขี้เล่นดูแบบว่าไม่คิดอะไรโลกใสๆ
อืม ใช่
เป็น
คืออะไรก็ได้อ่ะ
ที่ว่างั้นเถอะ
เคยโมโหใครไหมเคยโมโหใครไหม
ง่ายๆก็โมโหก็
ก็มีบ้าง
อ่ะลองโมโหเขาสิถ้าทำยังไงบ้าง
ก็ต้องมีนะ
โมโห
ลองทำให้โมโหหน่อยตอนนี้มันไม่โมโหมันก็ feeling มันก็ไม่ออก
ตอนนี้ไม่โมโห ฉันจะฆ่าหมีแก
ทำยังไงอ่ะ
ฆ่าเลย
ฉันจะฆ่าเลย
อ้าว
ฉันจะขโมยเสื้อผ้าแก
เออ
ไม่ได้
ฉันจะเอา
เอางี้ดีกว่า
ฮะ
ไอ้กุ๊กทำเตียงเขาดำไอ้กุ๊กทำเตียงเขาดำเมื่อ
เออเนี่ย
เออใช่
กี้ยังแอบถามอยู่เลยว่าโสดหรือเปล่า
มีคนคุยหรืออะไรอย่างงี้ไหม
โสดดีกว่า
โสดเฮ้ย
เออเอาเฮ้ย
โสดค่ะโสดแต่คือแบบมันก็ต้องมีคนคุยบ้างอะไรอย่างงี
เฮ้ย เฮ้ยโสด เอาตายแล้วถ้าเผื่อมีคนเขาแอบ
้
แอบคบอยู่
ดูรายการนี้น้อยใจ
ดูไป
ไอ้กัน
เนี่ย
เลยดูไปเลย
อ้าว
เดี๋ยว
เอาเลย
เราประชดกันอยู่ปะวะ
ไม่ได้ประชดโถ
ไม่รู้
เอาง่ายๆสถานะมันยังไม่ถึงขั้นนั้น
ยังไม่ถึงก็ขั้นเป็นแฟนอาจจะพูดคุยคบหากันอยู่ในช่วงนี้
และทำอย่างเอางี้ดีกว่าทำยังไงให้คนที่กำลังคุยอยู่เนี่ยเขาพิชิตใจเราได้ต้องมีนิสัยยังไงบ้าง
อ่า
ชอบผู้ชายแบบไหน
ชอบผู้ชายแบบไหน
ก็ไม่ขี้เก๊กอ่ะ
ไม่ขี้เก๊กด้วย
ไม่โอ้อวดอ่ะ
ไม่โอ้อวดด้วย
เออแบบ
เป็น
เท่ๆดูแบบ
ว่าได้
มาดีอ่ะ
โอ้ยได้อยู่ได้อยู่
เออวางแบบวางตัวดีอ่ะพอแล้วอ่ะ
วางตัว
อย่างเงี้ยว่าเราเป็นรายการ
อยากจะรู้ว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยจะต้องสเปคเป็นยังไงแบบรูปร่างหน้าตาความสูงความคล้ำความขาวเป็นไงคะ
ได้หมดได้หมดแต่ขอให้อย่างเดียวคื
ฮะ เออ
อรักจีจี้อ่ะ
ไม่เจ้าชู้
แค่นั้นเองคือผู้ชายส่วนใหญ่เจ้าชู้เนาะแต่ว่าถ้าเขารักเราอ่ะรักเราเขาก็
ไม่จริงหรอก ไม่จริง
ฮะ
ไม่จริงหรอกที่ผ่านมาเจอผู้ชายแบบนี้
อะไรเงี้ย ก็เจอแต่ยังไม่สุด
ยังไม่สุดนะ
อ๋อเดี๋ยวก่อนเขาไม่ทำให้เราสุดเลยเหรอ
แต่คน
เขาไม่ทำให้เราสุดเลยเหรอ
แต่คนเนี้ยทำให้รู้สึกว่าสุดแล้วคือไม่อยากยุ่งกับใครแล้วแต่ว่าคือเรายังไม่รู้สถานะ
คือปัจจุบันเนี่ย
อ๋อ
ใช
นะ
อยาก่รู้จังเลย
อยาก
เออแต่
อ่ะ
รู้อ่ะอยากรู้
เรายังไม่รู้สถานะ
โปรดิวเซอร์เราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าจะใช่โปรดิวเซอร์มันเกย์ โปรดิวเซอร์เป็นเกย์ท่านผู้ชมอยากรู้สเปคเป็นยังไงผู้ชายชอบแบบไหน
ไปหรอ
อือหือ
ชอบแบบดูลุคแบดแบดแล้วก็สไตล์
แบ็ค
ดูแลดี
อาจจะถือแป๊บนึง บิ๊กกี้
ไม่
พอไหม
สนิทพอไหม
พอไหมแล้วอะไรโอ้เขารักของเขาเลย แล้วแค่แบ๊เดียวเลยเหรอหรือว่าหรือต้องชอบแบบอื่นด้วย
ก็
ไม่ของเขาต้องรักษา
ไม่รู้สึกว่าเคมีมันจูนกันรู้สึกเขาแบบ
แล้วจูนไหมตอนนี้จูนไหมจูนไหม
อุ้ย
ไม่รู้อ่ะ
ต้องลอง
ลองยังไงลองยังไง ลองคุยไม่ใช่ ลองคุยกันก่อน
อยู่เดียวเปล่า เอาถามเลยโสดหรือไม่โสดดีกว่า
จบ
เลยโสดเปล่า
ก็มีคนดูใจกัน
กำลังคุยกันอยู่
คุย เบื่อคนจีนเลย
คุยกัน
กำลังดูใจกันอยู่ฮะแล้วดูถึงใจดูอย่างอื่นบ้างไหม
ดูใจ
ก็ไม่ยุ่งอะไรเขา
ก็ดูใจไง
แล้วดูอย่างอื่นบ้างยัง
ดูแล้ว
โอ้โห มีแฟนหรือยัง
เพราะบอกเหงา
จริงจริงจริง ไม่จะบอกว่า
เอาตอบ
ไม่มีสถานะ
แฟนเป็นแบบ
เป็นตัวเป็นตน อ๋อมีการพูดคุย
มีคนที่คุยด้วย
เยอะไหมเยอะไหมในสต็อกเราเยอะไหมพอกับเสื้อผ้าเราไหม
โอ้โห
เสื้อผ้า สเปคผู้ชายดีกว่าถ้าเกิดไหนมาชอบผู้ชายแล้วสเปคผู้ชายหลายๆคนผู้ชายที่ดูรายการของสายอยู่
ใช่
อาจจะมีสิทธิ์มีโอกาสบ้าง
เดี๋ยวไม่ได้ยินเดี๋ยวไม่ได้ยินเดี๋ยว
ค่ะสเปคก็ ขอเป็นผู้ชายค่ะ
ขอเป็นผู้ชายผู้ชายนะฮะคุณต้องเป็นผู้ชายอันดับแรกเอาแน่น้องเดี๋ยวทุกวันนี้อย่างพี่โอปอเนี่ยตากล้องเป็นเกย์เนี่ย
อุ้ย เบอร์
อ้าวขอโทษ
ไม่อย่างแรกเนี่ยเราไม่อาจจะรู้นะคะว่าเขาจะนิสัยไงหน้าตาเป็นยังไง
หน้าตาเป็นไงก่อน
หน้าตาเลยเหรอคะ
ครับผม
คันเลยเนี่ย
ไอ้คนไม่ค่อยเลือกคนนี้หน้าตา
ไม่เลือกด้วย
ไม่แปลกที่ไม่มีแฟนนะจริงๆแล้วนะ
ผู้ชายในสเปคเป็นแบบไหน
อ๋อผู้ชายในสเปคออฟฟิศนะคะชอบผู้ชายเอาเก่ง
เอาใจเก่ง
เอาใจเก่ง
เอาใจเก่งหนึ่งแล้ว
หายใจอยู่หายใจอยู่
บุคลิกดี
แล้วรวมบุคลิกดีด้วย
ตัวหอม
ตัวหอมตัวหอมแล้วมีอะไรอีกไหมพิเศษ
ตัวหอม
ตัวหอม
ผิวว่าผิวสีอะไรสี
ผิวสีได้ผิว
ชอบผู้ชายขาวๆตี๋ๆค่ะๆสูงสูงค่ะ
ขาวๆตี๋ แล้วแฟนที่เราเคยคบมาเนี่ยมีสเปคแบบนี้บ้างไหม
ก็มี
บ้าง
ส่วนใหญ่ผู้ชายที่คบมาหุ่นดีทุกคน
แล้วทำไมเราไม่มีแฟนตอนเนี้ยเราเลิกกับเขาทำไมมีเหตุผลอะไรอกหักอะไรยังไงอยากจะรู้อยากจะรู้
หนึ่งไม่มีเวลาค่ะ
คือเวลาไม่ตรงกัน
ใช่ถูกต้องสองก็คือเจ้าชู้ค่ะ
เจ้าชู้หมายถึงว่า
ตัวเองเจ้าชู้
เขาหรือเรา
คือเราเองค่ะ
นั่นไง
และชอบผู้ชายนิสัยแบบไหน
ผู้ชาย
ชอบนิสัยแบบเดียวกัน
ผมจะหาได้
ก็คือ
ชอบเล่นขี้
ไหมเนี่ย พี่เล่น
ชอบขี้เล่น
อ๋อ
นี่ก็ขี้เล่นนะเล่นขี้แบบอย่างขี้แมว
แบบนี้ไม่เอา
อ้าว
เห็นไหมพอชงมาแล้วน้องไม่เอามันเหมือนฆ่าพี่ปุ๊บมันเหมือนฆ่าพี่ทั้งเป็น
ก็ดีผู้ชายจะต้องมีรูปร่างสันฐานแบบไหน
ต้องมีเขา
ชอบคนไม่เขาแม่
เอาแบบเท่าเหมือนโจรไหม
ไม่ใช่ก็ ต้องดูดีแต่มีเขาไงคะ
เอางี้ผู้ชายแบบดาราลองพูดสักคนหนึ่ง
ดูกัน
อันนี้เพื่อนสาว
เอาเราพูดกันให้หมดอยากรู้เราไม่
ดาราสักคน
เรามีข้อมูลอยู่ไง
ไม่ใช่นะโดมปกรณ์ลำก็ไม่ใช่ ใคร
เจาะหูไหมเจาะหู
ก็ต้องเจาะแบบ
เจาะข้างขวาไหมเจาะข้างขวาป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อะไร
ดู
ต้องถอดเสื้อไหม
เอางี้ตอบเลยง่ายๆมีแฟนหรือยัง
อ่ะตอบ ถ้าอึ้ง1 2 3เนี่ยกำลังโหลดข้อมูลอยู่ ฐานข้อมูลกำลังมาเดี๋ยวพี่เพิ่มแรมให้วันหลังสเปคผู้ชายเป็นแบบไหนเดี๋ยวสเปคผู้ชายเป็นแบบไหน
ผู้ชาย กล้ามโตตามใจ
ต้องหล่อไหมขาวไหม
ก็ไม่น่าเกลียดเกินไปนะ
โอ้ยงั้นหมดสิแล้วคนนี้น่าเกลียดมาก
เช่นพี่ใหม่ชอบเล็บนิ้วก้อย
ขนหน้าอกนิดนึง
ใช่ เบาๆแล้วแบบว่าเห็นแล้วแบบสยิวอ่ะ
สยิว แสดงว่าต้องถอดสิถ้างั้นเราใครจะมาเห็นขนหน้าอก
ถ้าเขาไม่ถอดเราก็ถอดให้
รู้มาว่าโสด
โสดด้วยเหรอ
โสดค่ะ
โสดแบบนี้ชอบผู้ชายแบบไหน
ชอบผู้ชายตี
อุ้ยไม่ได้ละ
มีแบบว่าความคิดสร้างสรรค์
โอ้โหไม่ได้เลย
เอาใจใส่เราตามใจเราแล้วก็แบบไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้อ่ะ
เฮ้ยแต่เขามีเสน่ห์นะคนเจ้าชู้น่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาเลย
ไม่เอาไม่ชอบ
ถ้าเบื่อแบบว่าไม่ชอบผู้ชายเจ้าชู้แล้วถ้าเบื่อตัวเองเจ้าชู้ไหม
ไม่เจ้าชู้นะคือว่าถ้าตอนที่ไม่มีใครคือก็คุยบ้าง
นั่นแน่
ไม่ค่อยเลือกคบไงพี่มันก็ต้องเปิดใจแล้วคุยหลายคนแต่ว่าถ้าคบใครคือคบคนเดียว
แต่คุยหลายคน
ไม่แต่ก่อนที่จะไปคบคนเดียวเนี่ยอาจจะมีคุยหลายคน
กับสกรีนนิดนึง
ก็ต้องดูว่าเขาเข้ากับเราได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขารับเราได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ขออนุญาตถามตอนช่วงสกรีนเนี่ยมากสุดกี่คน
มากสุดกี่คนเนาะห้าคน
แล้วพวกตอนสแกนกี่คน
ไม่ใช่
ใช่แล้ว
เคยมีแวะเวียนเข้ามาหาไหมในเมื่อแบบว่านิสัยใจคอที่เราอยากได้สเปค
ใช่สเปคมีบ้างไหมที่แบบตรงอย่างนั้นเลย
ตรงบ้างไหมก็มีตรงที่แบบว่ารูปร่างหน้าตาอะไรเงี้ยแต่นิสัยแรกๆคือคนเราเวลาคบกันเนี่ยมันก็ดีอะพี่มันก็แบบใส่หน้ากาก
ใจเย็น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 
แล้วแบบพอคบไปอย่างเงี้ยมันเริ่มออกลายไง
ออกลายไงอะ
เดี๋ยวเรื่องจริงมาพูดเล่นเนี่ย
ไอ้ก็แบบว่าเจ้าชู้อะไรอย่างเงี้ยตอนแรกก็ไม่มีมีคนเดียวมีคนเดียวพอหลังมาโอ้โห
จับได้ไงจับได้ไงจับได้ไง
พี่คือเคล็ดลับอะ
เราเคยมีไหมแบบว่า มีแบบเกือบเคยจับได้อะไรเงี้ย
ก็มีนะ
อ้าวเราที่บอกไม่เจ้าชู้ยังไงกว่าจะเป็นแฟนอ่ะนานที่สุดอ่ะ
กว่าจะเป็นแฟนก็ประมาณเดือน2 เดือน
อ๋ออันนั้นรู้สึกเรารู้สึกหงุดหงิดตัวเองไหมรู้สึกแบบกระวนกระวายใจไหม
แล้วไม่ใช่อันนี้ทุกอย่างเลย
อยากได้
เป็นเรื่องสมมตินะ
อยากได้เป็นแฟนแล้ว
ถ้าดูอยู่อย่าคิดจริงนะ
ใครดูอยู่น้องบอกใคร น้องบอก
คนนั้นแหละ
บอกคนนั้น
เดี๋ยว
แสดงว่าน้องก็มีเจ้าของแล้วตอนนี้มีแฟนแล้วเหรอ
ยังไม่มี
อ้าวและไอ้คนดูอยู่เขาจะไม่รู้สึกเหรอว่าเอ้ยเราไง
เขาก็พูดทั่วไปเหมือนแบบว่าคนรู้จักอะไรอย่าง
งี้ไงที่คนไหนบอกมีแฟนปะ
เอาสรุป
หนูดูทุกเทปโสดกันทุกคนอะแต่ก็ตามนะ
เฮ้ยน้องไม่ตรงน้องไม่ตรง
จริง
นี่คือสุดยอดของสาวๆ ที่เราได้คัดสรรเอามาให้คุณ ได้ชม ในหอหรรษาครบ 100 เทป และเตรียมพบกับหอหรรษาในรูปแบบใหม่ได้แน่นอน